ฟุตบอลอินไซเดอร์ ระบุอาร์เซนอลได้ให้ความสนใจ กระชากตัว มาร์คัส แรชฟอร์ด ศูนย์หน้ากระสุนด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกรอบ โดยในซัมเมอร์นี้หวังมาเสริมแนวรุกให้ทัพปืนใหญ่ การที่มาร์คัส แรชฟอร์ด ตกเป็นเป้าหมายของปารีสแซงต์แชร์กแมง และการที่อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวเขาอีกครั้ง เป็นเรื่องที่น่าสนใจในตลาดซื้อขายนักเตะ แรชฟอร์ด มีความสามารถและความยืดหยุ่นที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในแดนหน้า ซึ่งทำให้เขาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าสำหรับทีมใดก็ตามที่มองหาการเสริมแกร่งในการโจมตี แม้ว่าจะมีรายงานว่าแรชฟอร์ดอาจถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจและมีการปรับเงินด้วยค่าแรงสองสัปดาห์ แต่เรื่องนี้ยังต้องรอการยืนยันจากสโมสรและผู้เล่นเอง การที่เปแอสเชและอาร์เซนอลแสดงความสนใจในตัวแรชฟอร์ดไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เนื่องจากทั้งสองทีมต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เปแอสเช ที่อาจต้องการตัวแทนของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่มีโอกาสย้ายไปเรอัลมาดริดและอาร์เซนอลที่กำลังมองหาการเสริมทัพเพื่อพัฒนาทีมต่อไป